มาวันนี้ผมจะมาแสดงให้ดูการออกกำลังกายของเอ็นรอบหัวไหล่ หรือ rotator cuff exercise กันครับ คนไข้ทุกเคสที่หัวไหล่อักเสบ มีไหล่ติด ผมแนะนำให้ไปกายภาพบำบัดที่บ้านต่อนะครับ ใช้ยางยืดนะครับ ท่าที่ 1 แขนชิดลำตัว แล้วก็พยายามแบะแขนออกให้มากที่สุดครับ จะรู้สึกตึงๆ ตรงบริเวณกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ ท่าที่2เนี่ยโง้มตัวมาด้านหน้าครับ แล้วก็พยายามยกแขนให้สูง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้แขนเนี่ยชิดใบหูทั้งสองข้างเลยครับทำอย่างนี้ครับประมาณ 10 ครั้งเช้าเที่ยงเย็น บางคนถ้ารู้สึกเบาเกินไป อาจจะยกดัมเบลขนาดน้ำหนักเบาๆได้นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายเนี่ยใช้ยางยืดครับเหมือนเดิมแขวนไว้กับตัวที่จับประตูนะครับ แล้วก็หมุนหัวไหล่ในท่านี้ครับ พยายามให้แขนเนี่ยขนานกับพื้นแล้วหมุนขึ้นครับ คนไข้ที่มีการบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่เนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจาก rotator cuff หรือเอ็นรอบหัวไหล่เนี่ยไม่แข็งแรงครับ การบริหารด้วยวิธีนี้เนี่ยจะลดโอกาสการบาดเจ็บในอนาคตได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมันด้วยนะครับ